รู้จักบังซิงไหม
บังซิง
รู้จักปะ
บังซิงใครอ่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวได้เจอกันกรณีของแท็กซี่คุณผู้ชมครับก็ทั้งน่าจะหัวร้อนทั้งแท็กซี่แล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยแท็กซี่ขับปาดหน้าครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็มีการตะโกนด่าให้ของลับกันไปนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยไล่ตามครับบอกปาดหน้าผมทำไมแล้วสุดท้ายเนี่ยบอกว่ามาจบตรงนี้แหละมาจบตรงนี้คำถามที่ทิ้งท้ายรู้จักบังซิงไหมดูคลิปนี้ก่อนครับ
ฮะ
ครับไอ้นี่ตัดหน้าผมนะครับมาดิ เร็วมาครับปาดหน้าครับปาดหน้ายังตามมาด่าผมอีกเลย รู้ไม่รู้ตัวเองผิดครับดูหน้ามันนะ ยังขี่มาเรื่องผมอีกครับโอ้ไม่ไหวว่ะเราจบป่ะพี่ จบไหม ไม่พี่กับผมเราจบไปไหมพี่ โอเค เพราะเราไม่เบียดกันคุณปาดหน้าผมมาคุณปาดหน้าผมคุณมาขี่ข้างผมมาด่าผมเยี่ยอะไรครับคุณไม่ ครับไม่มีครับไหนครับฮัลโหลมีกล้องมาเปิดดูดิเปิดดูดิดูคลิปผมเปล่าเอาเปล่า
โอ้โหเนี่ยครับมันน่าจะหัวร้อนกันหมดเลยนะแต่เรื่องของเรื่องคือแท็กซี่เองเนี่ยขับปาดหน้าเขาไม่พอนะฮะหันมามองปุ๊บแล้วก็มีการด่าให้ของลับกันต่อคนที่โดนขับปาดหน้าก็ต้องไม่พอใจสิครับแล้วก็ตามไปต่อนะครับบอกเอ้ยขับปาดหน้าแบบนี้ขอโทษขอโพยสักคำหนึ่งก็ไม่มีนะครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราบอกว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกจบไหมนักเลงนะใจเลย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละฮะคำถามคือมันไม่จบตั้งแต่แรกนี่แหละครับคนขับแท็กซี่ก็เกินไปเหลือเกินขับรถปาดหน้าเขาแทนที่จะยกไม้ยกมือขอโทษเปิดไฟกระพริบขอโทษก็ได้แต่กลับกลายเป็นว่าเปิดกระจกลงมาปุ๊บแล้วก็ตะโกนแจกกล้วยแทน
เนาะ ผรุสวาท
โอ
คำหยาบคายทีมข่าวเราต้องเซ็นเซอร์เลยเมื่อสักครู่นี้
้ โห ต้องเซ็นเซอร์แหละครับเป็นใครก็ต้องฉุนก็ต้องโกรธนะครับหนุ่มที่ขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมขี่รถไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปประจานไว้ด้วยแล้วก็เขาขู่ด้วยบอกกูอยู่แถวนี้มึงรู้จักบังซิงไหม
ค่ะ
<laughs> คำถามนี้แหละครับพอหนุ่มคู่กรณีบอกว่าไม่รู้จักเนี่ยคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6เนี่ยเอามาโพสต์ไว้นะครับแล้วก็แนะนำว่าความจริงเรื่องหัวร้อนกันบนท้องถนนเนี่ยเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่คนกลางเนี่ยมาไกล่เกลี่ยดีที่ว่าต่างฝ่ายต่างจบจบแล้วแยกย้ายครับส่วนบังซิงเจี๊ยบครับสรุปรู้จักไหม
ค่ะ เขาคือใครเอาอย่างนี้ก่อนเขาคือใคร
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลยกันว่าบังซิงคือใครนะฮะ
พี่แกคงอ้างไปเรื่อยแหละนะคงจะอวดเบ่งกันด้วยอารมณ์หัวร้อนกันทั้งคู่จริงๆถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ยกมือไหว้จะผิดไม่ผิดนะยกมือไหว้ไปก่อนไหมพี่ก้า
มันไม่ได้เป็นการเสียศักดิ์ศรีแต่อย่างใดผมว่าเอ้ยขอโทษครับผมรีบครับแค่นี้จบเลย
บังสิงคือใคร
นะ